ต๊ะเอ๋ ตัวตุ่นนอนกลางวันตื่นแล้วครับ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ลูกเพจ <laughs> ผมก็ยังอยู่ที่เดิมครับ อยู่ที่เดิมกับพ่อแม่แล้วก็พี่มิวครับ กะสิอยู่หม่องใดได้ล่ะ กะห้องเช่ารังหนูของเฮานั่นล่ะ ฉันก็บอกพี่มิวว่ามื้อนี้นะพักผ่อนก่อนเด้อลูก เดี๋ยวมื้อหลังแม่กับพ่อสิพาไปเที่ยว แล้วอีกอย่างก็คือเฮาก็ต้องเบิ่งฝนฟ้าอากาศ เบิ่งสถานการณ์ก่อนจังซี้นะ และนี่พี่สาวเพิ่นกับน้องเอาอีกแล้วค่ะ ญาติกันญาติหยังวะติ พี่สาวเพิ่นเอากระดาษมาพับรูปนั่นรูปนี่ แล้วน้องชายเพิ่นอยากเล่นบาดทีนี้ ดึงกระดาษเอื้อยมาเล่นแล้วก็มาพังของเขาแหมหญิง เฮ็ดของเขาขาดเบิด เอื้อยเพิ่นก็บ่น้ำตาตื้น บัดนี้เฮ็ดหยังน้องบ่ได้ก็บอกว่าในฮู้บ่ หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำ ว่าซั่นว่า ฉันก็เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ โอ้ย บอกไว้เลย คำนิยามคำนี้ใช้ได้อีหลี ถ้าคุณมีลูกหนึ่งคน คุณก็จะเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคุณมีลูกสองคน คุณจะกลายเป็นกรรมการทันที บอกไว้เลยว่าคำนี้ที่คนเคยว่าไว้บ่เกินจริงค่ะ <laughs> ฉันก็ได้แต่ทำท่าญาติจากโตตุ่น แล้วก็ทำท่าฮ้ายให้ลูกตั๊ว บัดนี้มึงไปเฮ็ดของเขาเฮ็ดหยัง เออ บักอันนี้สิตีมันจักบาดเด้ นั่นโน่นนี่ อีเอื้อยพอได้ยินแม่ฮ้ายให้น้องแบบนั้นว่าในฮู้บ่ แม่ไม่เป็นไรให้น้องเล่นเถอะ เดี๋ยวหนูทำใหม่ก็ได้ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวหนูดูในยูทูบใหม่ เพิ่นว่า นี่ล่ะ เห็นบ่ บอกแล้วหญิง การมีลูกสองคนนะ เฮาอย่าไปคิดแต่ว่าให้เอื้อยนะแบบว่าเสียสละให้น้องอย่างเดียว เฮาต้องบาลานซ์ชีวิตให้เขาแบบว่ายอมรับเองที่สิเสียสละให้น้อง เฮาอย่าไปเร่งรีบแล้วก็เร่งรัดเขาว่าให้เขาต้องรับผิดชอบนั่นโน่นนี่ที่เขาเป็นพี่จังซี้นะ ถ้าเขาอยากรู้สึกหรือเขาอยากเฮ็ดให้เขาเฮ็ดเอง คือจั่งน้องมิวนั่นน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวคันนางอยากเสียสละ นางก็สิเสียสละให้น้องเองจังซี้นะ และนี่ค่ะ ตัดภาพมาที่ข้าวเที่ยงของเฮา ทีแรกก็พากันว่าสิบ่กินเด้หญิง บาดทีนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดฉันหิวแหม ฉันก็เลยบอกอ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่า เธอ ฉันอยากกินต้มมาม่า ไปซื้อมาม่ามาต้มกินแหน่ เพราะว่าหยังติ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอน่ะหญิง ต้มมาม่าแซ่บบักคัก แล้วต้มมาม่าในมื้อนี้งบประมาณบานปลายค่ะ แอคเซสซอรี่หลายๆ เทิงเห็ด เทิงลูกชิ้น เทิงไข่ <laughs> บ่ได้เบิดแค่นั้นเด้ มีเทิงปูออกปูอัดจังซี้นะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนแลง บัดนี้ก็สิพาลูกสาวมาย่างตลาด มาฮอดก็มาพ้อร้านประจำค่ะ ร้านผลไม้ ร้านป้าผู้นี้ล่ะ ตอนฉันกลับบ้านไปหาเด็กน้อยแม่นบ่ ป้าเพิ่นก็ฝากผลหมอกผลไม้ไปให้นำเด้ ไปให้เด็กน้อยซุมนี้ น้องมิวเห็นป้า น้องมิวก็ไหว้ทักทายแม่นบ่ แต่ว่าหญิงเอ้ย ล้มเหลวคักค่ะ พาลูกไปตลาดฝนตกห้ำ ป้าร้านขายผลไม้ลาวก็ใจดี บัดนี้ลาวก็ให้ถุงพลาสติกนั่นน่ะคลุมหัวกลับห้อง ทีแรกลาวก็บอกว่าให้พวกฉันน่ะยืนหลบฝนอยู่ร้านลาวก่อน อย่าฟ้าวกลับจังซี้นะ ให้ฝนเซาตกก่อน แต่ว่าเบิ่งท่าทีแล้วมันคือสิบ่เซาง่ายจังซี้นะ เพราะว่าพ่อเพิ่นกับโตตุ่นก็ถ่าอยู่ห้อง ก็เลยตากฝนเมือบ้านนั่นล่ะ อุ้ย แม่ขอโทษเด้อลูก ขอโทษเด้ออีหล่า พาอีหล่ามาตากฝน <laughs> ฉันก็บอกกับลูกสาวแบบนี้เด้ นางว่าในฮู้บ่ แม่ไม่ต้องมาขอโทษหนูหรอก คนที่ผิดคือฝน ว่าซั่นว่า <laughs> จากนั้นแม่นบ่ ฉันก็สิฟ้าวเข้าครัวมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะ เพราะว่าหยังติ แนวกินที่คิดอยากมื้อนี้ก็คือตำน้ำพริกกะปิ ฉันอยากอยากหญิง ตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทอดไข่ชะอมแหม แล้วก็มีหน่อไม้ถุงพันปีของแม่ย่าอยู่นี่อยู่ค่ะ ผักกินกับก็สิมีแค่สองอย่างก็คือหน่วยบักอึน้อยต้มนั่นล่ะ แล้วก็มาม่า โอ้ บ่แม่น มาม่าอยู่ไสดูนี่ <laughs> สงสัยมื้อเว็นกินมาม่าบ่อิ่ม คิดอยากอีกว่า ก็สิมีต้มหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่วยบักอึอ่อนนั่นล่ะ ตอนนี้นะ การเฮ็ดกับข้าวของฉันนี่ อุ้ย บ่แม่นเฮ็ดธรรมดาเด้หญิง ฉันแล่นเฮ็ดเอาค่ะ ต้องมาราธอนค่ะ เพราะว่าหยังติ ไหนสิต้องมาถ่ายคลิปวิดีโอ ไหนก็สิต้องมาเฮ็ดแนวกินแนวอยากอีก โอ้ย เพราะว่าเวลานี้มันก็สิเป็นเวลา 5 โมงแลงจังซี้นะ เพราะว่าหยังติ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำหมู่พวกเธอเพิ่นก็อยากไปเตะตะกร้อกับหมู่เพิ่นที่อยู่ปลวกแดง ฉันก็เลยบอกว่าโอเค โอเค ฉันขอเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ฉันเฮ็ดแนวกินก่อน สามสี่อย่างนี่หญิง ฉันใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งเด้ในการเฮ็ดน่ะ บอกแล้ว ฉันบ่ได้มีแค่สองมือค่ะ ฉันมีประมาณแปดมือหรือ 10 มือนี่ล่ะ ตำน้ำพริกกะปิ ทอดไข่ใส่ชะอม ลวกผักย่างต่างหญ้าแล้วแม่นบ่ ก็ยังบ่แล้วเด้ค่ะ อันนี้ก็คือยอดบักอือหรือว่ายอดฟักทอง ฉันก็สิเด็ดเอาอ่อนๆ แล้วก็สิมาทำการผัดน้ำมันหอย อยากสิบอกว่าหญิงเอ้ย ยอดบักอือผัดน้ำมันหอยแบบนี้นะ กินกับน้ำพริกกะปิ อู้ แซ่บบักคักเด้อ เอาอีกแล้วเด้หญิงลูกเพจฉันนะ ยามฉันเว้าว่าบักคักนี่แซวฉันอีกแล้วเด้ ยายบักคักนี่มันเป็นลูกผู้ใด <laughs> อันบักคักเนี่ยมันเป็นลูกแม่ยายเข่ง ลูกพ่อใหญ่คอนตั๊ว อันนี้ฉันมั่วเด้อ ฉันเดา อย่าซ่าฉันเด้อ และนี่น้ำมันหอยเบิดค่ะ น้ำมันหอยเบิด วิธีดุจจ๋าพาแซบคนเก่าคนเดิมค่ะ ตักน้ำเทใส่ในขวด เขย่าเขย่า เทกลับมาลงไปในกระทะคือเก่า เลิศเลิศคือเก่าค่ะ และนี่ 30 นาทีตรงเป๊ะ กับข้าวทุกอย่างก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของเธอก็ยังบ่ทันได้ไปเตะตะกร้อเด้ เพราะว่าหยังติ ระหว่างฉันเฮ็ดแนวอยากแนวกินแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็นั่งป้อนข้าวลูก แล้วเบิ่งนี่ กินคักกินแน่ กินจนได้เซาป้อนซื่อๆ หญิงเอ้ย กินจนว่าเบิดถ้วยแหม หลังจากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอก็ไปเตะตะกร้อค่ะ ฉันกับลูกสาวก็สิกินข้าวก่อน ปกตินะ ถ้าอยู่นำกันสองคนแนวอยากแนวกินแบบนี้ก็สิถ่ากินพร้อมเขาพุ้นละ แต่ว่าฉันมีลูกสาวไง ก็สิกินพร้อมลูกสาวนี่ล่ะ น้องหมิวก็กินทอดไข่ใส่ชะอม นางบอกว่าในหูบ่อร่อยมากเลยแม่ ว่าซั่นว่านางมักมักได้หญิงทอดไข่ใส่ชะอมนะ นั่งกินข้าวกับลูกสาวสองคนมีความสุขบักคัก ส่วนลูกชายพุ้นค่ะ นอนเมบแขอยู่ที่นอนพุ้นค่ะ <laughs> และนี่ขอบคุณอีกหนึ่งรีวิวเด้อ เอื้อยดูด เอื้อยบอกว่าครีมมันใช้ได้ฮอด 3 ถึง 4 เดือน ล่าสุดมันบ่ฮอดเด้ เพราะว่าหยังติ ผัวข้อยก็มาใช้นำ เพราะว่ามันดี หน้าใสขึ้น รูขุมขนหายไปเลย ยืนยันอีกเสียง บอกแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮามันดีมันจึ้งอีหลีนะ ตอนนี้ลดราคา 100 ทุกโตจ้า ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย